ນີ້ຈະເປັນກະຈ້ອນເນາະ ໄກ່ປ່າເນາະ ໄກ່ປ່າ ອ່າ ກົດປາເຄິງເນາະ. ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ອ່າ ຕອນນີ້ກະມາເລາະຕະຫຼາດວັງວຽງເນາະ ຕະຫຼາດເຊົ້າຂອງວັງວຽງເນາະ. ກຳລັງຊິເລາະຊື້ ອ່າ ນົກຊື້ຮອກເນາະ ແລ້ວກໍຊື້ຜັກ ດຽວເຮົາຊິໄປເຮັດລາບເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເລາະເບິ່ງຕະຫຼາດ ເບິ່ງບັນຍາກາດຂອງຕະຫຼາດຍາມເຊົ້າໃນວັງວຽງເນາະ.
นอน มัดเท่าไหร่นี่
ບັນຍາກາດເນາະ ດຽວຊິພາເບິ່ງ ອ່າ ເຄື່ອງຂາຍເນາະ ດຽວຊິພາເບິ່ງເຄື່ອງຂາຍທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າ ອ່າ ມາຂາຍກັນຢູ່ໃນຕະຫຼາດນີ້ເນາະ ວ່າຊິມີອີ່ຫຍັງແດ່ເນາະ ຊິມີຄວາມຕື່ນຕາຕື່ນໃຈບໍ່ເນາະ. ໄດ້
ตั้งแต่นก
ອັນນີ້ຍອດບຸນເນາະ ຕົວນີ້ຈະເປັນຍອດບຸນເນາະ ທຳມະຊາດ.
สามมัดสามมัดซาวมาได้เหรอ
เอาสามมัด
ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ.
มามือเลยอ่ะบ่ได้ตรวจได้แป้วเดี๋ยวนี้เชือก
เอาไม้มาตลอดเนาะ
ອັນນີ້ນົກເນາະ ອັນນີ້ຈະເປັນນົກຫົວງອກເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຈະເປັນນົກຫົວຂາວ ນົກຊີດ ນົກຫົວຂາວເນາະ. ຕົວນີ້ຄືກັນເນາະ ຢູ່ໃນນີ້ນີ້ຈະເປັນ ເອີ
ไก่ไก่
ໄກ່ຂົວເນາະ
ไก่ขวาไก่
ເຄີຍເຫັນກັນບໍ່ເນາະ? ອັນນີ້ໄກ່ຂົວເນາະ ບໍ່ແມ່ນໄກ່ຊາຍ ພັດວ່າເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໄກ່ຂົວເນາະ
ตีนมันเบิ่งนะ
ເນາະ ຕົວນີ້ເລີຍ
ตีนแดงงามดิ
ຕີນແດງເນາະ ໄກ່ຂົວ ຕີນມັນກໍຈະເປັນຢາເນາະ ຫຼາຍໆຄົນເຂົາເຈົ້າຈະມີຄວາມເຊື່ອແລ້ວເອົາໄປບອງເຫຼົ້າເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນໄກ່ຂົວ
ขอบใจ
ເນາະ. ກະຈ້ອນພີ່ນ້ອງ ນີ້ຈະເປັນກະຈ້ອນເນາະ ກະຈ້ອນ. ສ່ວນຕົວນີ້ຈະເປັນ ອ່າ ໄກ່ປ່າເນາະ ໄກ່ປ່າ ຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນແກ່ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ຫອນຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ເທື່ອ ໄກ່ປ່າເນາະ. ນີ້ຈະເປັນອາຫານ ອາຫານປ່າເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ຕົວນີ້ຈະເປັນປາເນາະ ປາເຄິງ ອ່າ ກົດປາເຄິງເນາະ ເປັນປາມັນໃຫຍ່ເນາະ ໃຫຍ່ບໍ່ເນາະ? ປາໄນບໍ່ນີ້? ປາໄນເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ. ປາລາດພີ່ນ້ອງ ຕົວບັກໃຫຍ່ໆເລີຍເນາະ ປາລາດເນາະ ເກືອບຊ້ຳຝ່າມືພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ປາລາດນະ.
ตัวนี้จะเป็นมันเขาเจ้าเอิ้นมันมันพร้าวว่าซั่นเนาะบ่เคยเห็นเนาะตัวนี้เนาะจักเป็นแบบใดเนาะ
ขายจังได๋
มันจะเป็นหัวเป็นหัวพี่เนาะ มันมันพร้าวเนาะตัวนี้เนาะ
เป็นเป็น โลสิบพันเป็นแม่นบ่
แล้วตัวนี้จะเป็นมันมันอีหยังตัวนี้
โลสิบพัน เออ
มันอ่อนเนาะ
อันนี้เราหนึ่งเนาะ
ตัวนี้มันอ่อนเนาะตัวนี้เนาะ
อันนี้ป่าน้ำหวานในเรื่องนั้น
เบิ่งรูปร่างเนาะ นี่ไหนนี่ เคยเห็นบ่มีผู้ใดเคยเห็นใดก็แสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์เลยเด้อ ว่าแต่ละท้องถิ่นเขาเอิ้นอีหยังเนาะตัวนี้เนาะ
คือพอดีว่า
ตัวนี้แม่ค้าว่ามันมันอหย่างว่ามันอ่อน มันอ่อนเนาะ
แม่นละมันมือนาง
กุ้งพี่น้อง
กุ้งมา
อันนี้นี่จะเป็นเครื่องอ่ากวดด่างเนาะแม่นบ่หรือว่าซ่อน
ซ้อนกลางคืน
ซ่อนเนาะ
ซ้อนกลางคืน
อ่าตัวนี้เขาจะเอาวิ่งซ่อนเนาะกลางคืนเนาะตัวนี้เนาะเป็นปลาพันธุ์แล้วก็จะมี
พันกุ้ง
กุ้งมีเงี้ยวอย่างต่างๆเนาะมันจะไปเอ็ดออกเครื่องซ่อนถือว่าแซ่บเนาะพี่เนาะ ทีนี้อยู่ที่ตลาดวังเวียงเนาะ
ตลาดวังเวียง
บรรยากาศเนาะตลาดวังเวียง
ตลาดตอนเช้า
ก็จะมีหลายๆเมนูเนาะมาเฮ็ดเนาะ ตัวนี้จะเป็นไข่เนาะไข่น้ำสองบ่ ตัวนี้จะเป็นไข่เนาะ เป็นปั้นเป็นปั้นเลยพี่น้อง
ฮะ
ได้เบิดแล้ว
เอาปี
นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมเนาะของตลาดเมืองเวียงตลาดเช้า เรียกว่าคึกคืนสมควรพี่น้องเบิ่งคน เต็มเลยเนาะ บัดนี่ก็พอดีออกตลาดมาเนาะพอดีเขาเลาะซื้อเครื่องแล้วเมื่อกี้นี้ออกตลาดมาแล้วตอนนี้ท่านได้เครื่อง กะ หลายสมควรเนาะ นี่เนาะ จะมีมันเผาแล้วก็จะมีขนมเนาะมักแตงแล้วก็มีหอม เนาะเครื่องหอมอหย่างต่างๆเดี๋ยวเราสิเอาไปใส่อ่าลาบกระหอกเนาะกับลาบนกเนาะที่เราซื้อไว้ในนี้เนาะ ทีนี้อยู่ในนี้จะมีลาบหอกอ่ามีมีหอกก็มีนกแล้วก็มีหอมมีอะไรต่างๆเนาะอันนี้จะเป็นยอดบุญเนาะเอาไปใส่อ้อมเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปจั่งใดเดี๋ยวอัดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะก็บ่ฮู้สิว่าจั่งใดว่าขั้นตอนที่ไหนเนาะเพราะว่าจัดจัดแบบบ่ได้กะเกียมอิหยังเลยเนาะเสร็จแล้วก็จับจูดเลยเนาะก็มีแต่เป็นจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมนำกันเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดให้เบิ่งอีกเนาะสิบ้าๆบอๆแบบใดเนาะก็ฝากติดตามกันเด้อสำหรับมื้อนี้ก็จบส่ำนี้เนาะคลิปการเลาะตลาดเช้าวังเวียงบาย